สวัสดีครับวันนี้พบกับผมจากช่อง YouTube วัน OES Eco Plus แปลเสียงภาษาไทยวัน นี้ผมจะมาสอนวิธีการขั้นตอนการแนบเอกสารยืนยันตัวตน KYC ในระบบ One Ecosystem กันครับ ไปที่ Google จากนั้นพิมพ์ One Ecosystem แล้วกดค้นหา จากนั้นเลือกตรง One Ecosystem ตามคลิปตัวอย่างครับ จากนั้นจะมาที่หน้าเข้าสู่เว็บไซต์ oneecosystem dot e u ให้พิมพ์อีเมล ผู้ใช้ของเราและใส่รหัสผ่านของเราตามนี้ครับผม ขอปิดนิดนึงนะครับ เมื่อกรอกรายละเอียดทั้งอีเมล และรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่ปุ่ม Sign In เพื่อเข้าสู่ระบบของ One Ecosystem ของเราครับ หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่หน้าโปรไฟล์หลักของเราจากนั้น ให้ไปที่ My Profile จะเข้าสู่หน้า My Profile ข้อมูลรายละเอียดส่วนตัวชื่อนามสกุลของเรา ให้ไปกดตรงที่ KYC เมื่อกดตรง KYC แล้ว จะขึ้นปรากฏเหมือนในคลิปตัวอย่างครับ หลังจากนั้นจะเข้าสู่หน้า Verify Your Identity ให้ดูตรงข้อความ Hey, your profile is not verified yet แล้วกดที่ปุ่ม Start the Verification Now ซึ่งเป็นช่องสีแดงตามตัวอย่างในคลิปครับ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าตามนี้ Please choose an option to continue your verification ให้กดเลือก Normal Verification ต่อมาจะเข้าสู่ระบบสำหรับอัปโหลดเอกสาร Upload ไอ ดี หรือ Passport Document ในช่องต่างๆ ให้กรอกข้อมูลดังนี้ Document Number ใส่เลขบัตรประชาชน หรือเลขพาสปอร์ตที่แนบไว้ Date of Birth ใส่วันเดือนปีเกิดในนี้ใส่คริสต์ศักราชนะครับ Document Issue Date ใส่วันที่บัตรออก Document Expiration Date ใส่วันหมดอายุของบัตรที่แนบ Country of Birth เลือกประเทศที่เกิดพิมพ์ชื่อประเทศแล้วกดเลือก City of Birth กรอกจังหวัดที่เกิด Document Type เลือกประเภทเอกสารที่จะแนบในที่นี้เลือก ไอ ดี การ์ดบัตรประชาชน กดเพื่อเลือกแนบไฟล์บัตรประชาชนและเอกสารที่เราจะแนบและเตรียมไว้ เมื่อแนบไฟล์เอกสารแล้ว ให้กดที่ปุ่ม อัปโหลดเอกสาร ที่ช่องสีแดงตามตัวอย่างในคลิปนี้ครับ ระบบจะแสดงข้อความ waiting for confirmation ซึ่งหมายความว่าระบบกำลังรอการยืนยันจากผู้ใช้งาน จากนั้นระบบจะแสดงเครื่องหมายถูกสีเขียว พร้อมข้อความว่า success และข้อความ successfully uploaded document อัปโหลดเอกสารเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้กดที่คำว่า next step เพื่อเข้าสู่หน้าหรือขั้นตอนถัดไป จากนั้นระบบจะแสดงหน้า Upload Proof of Address Document รูปแบบไฟล์ที่รองรับเป็นภาพทุกรูปแบบ เช่น JPEG JPG PNG เป็นต้นอัปโหลดเอกสารหลักฐานที่อยู่ของคุณได้เลย Full Address กรอกที่อยู่เต็มของคุณครับ Postal Code ใส่รหัสไปรษณีย์ของคุณครับ Country ประเทศ กรอกคำว่าไทยแล้วเลือก Thailand ครับ City กรอกจังหวัดของท่านลงไปครับ Document Type คือประเภทเอกสารที่เราจะแนบ บิลแจ้งค่าน้ำค่าไฟ ใบแจ้งค่าน้ำประปา ใบแจ้งค่าไฟฟ้า เอกสารที่ออกโดยธนาคาร เอกสารที่ออกโดยเทศบาลหรือรัฐบาล เอกสารที่ออกโดยสำนักงานที่พักอาศัย เอกสารประจำตัวเช่นบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ ใบขับขี่ โดยมีที่อยู่ระบุในเอกสาร ตัวอย่างวันนี้เราจะเลือกแนบเอกสารที่ออกโดยธนาคารกดตรงนี้เลยครับ ช่อง Document Image กดเพื่ออัปโหลดภาพเอกสารที่เตรียมไว้หลังจากนั้นให้เลือกภาพแล้วคลิกที่รูปเพื่ออัปโหลดอัตโนมัติ ช่อง Upload Selected Files คลิกที่ช่องสีแดงเพื่ออัปโหลดไฟล์ที่เลือก ระบบจะขึ้นพิกัดที่อยู่ของเราให้กดบันทึก และหน้านี้จะมีข้อความเขียนว่า waiting for confirmation หลังจากนั้นระบบจะแสดงเครื่องหมายถูกสีเขียว พร้อมข้อความว่า success และแจ้งว่า successfully uploaded document หรืออัปโหลดเอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่คำว่า back to profile เพื่อกลับสู่หน้าโปรไฟล์ของเรา จากนั้นจะมีการแสดงสถานะของเอกสารที่เราแนบเป็น รอดำเนินการ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนถึงท้ายนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆได้ลองทำตามคลิปการยืนยันตัวตน KYC ด้วยกันและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ จากช่องพร้อมรับข้อมูลก่อนใครครับ ขอบคุณมากครับ